สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมพล่ากุ้งครับและนี่คือข่าวแงะๆนั่นเองนะฮะวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของค่ายเกมสองค่ายใหญ่มาเรียกได้ว่าเจอกันครับปะทะกันฮะระหว่าง Capcom vs SNK ครับสองศึกประลองอันดุเดือดของสองค่ายแห่งวงการเกม Fighting นั่นเองเกมต่อสู้นะฮะชื่อเต็มๆของเกมนี้คือเกม Capcom vs SNK ทู Mark of the Millennium สองพันหนึ่ง นั่นเองนะครับจากความสำเร็จของภาคแรกเมื่อช่วงปี สองพัน นะฮะทำให้ Capcom เนี่ยได้รีบเข็นภาค สอง ออกมาทันทีเลยครับในปีถัดมาวันที่ หนึ่ง สิงหาคมปี สองพันหนึ่ง นะฮะสำหรับภาคแรกเองเนี่ยก็ออกมาในช่วงเดือนสิงหาคมเหมือนกันครับทั้งสองภาคฮะจึงมีอายุครบรอบ ยี่สิบสอง ปีและ ยี่สิบสาม ปีตามลำดับนะครับทำให้เกม Capcom vs SNK ทั้งสองภาคเนี่ยกลายเป็นสุดยอดปรากฏการณ์ของวงการเกมต่อสู้แห่งยุคมิลเลนเนียมฮะที่ไม่เคยมีใครเนี่ยคิดมาก่อนว่าค่ายที่ทำเกมต่อสู้แข่งกันมาตลอดในยุค เก้าสิบ เขาจะหันหน้ามาจับมือร่วมกันทำเกม Cross Over กันเองแบบนี้ได้นะครับมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากๆสำหรับตอนนั้นที่ออกมานะเหวอกันทั้งบางเลยทีเดียวสำหรับภาคนี้ครับมีตัวละครนะฮะจากทั้งสองค่ายมาให้เลือกเล่นมากถึง สี่สิบแปด ตัวคุณผู้ชมโหดจริงๆมีเกรดท่าไม้ตายให้เลือกถึง หก แบบนะฮะ เจ็ด แบบสำหรับคอนโซลที่สามารถ edit ได้เองด้วยนะฮะนอกจากนี้ยังเป็นเกมต่อสู้เกมแรกที่สามารถเล่นออนไลน์นะฮะได้บนเครื่อง Dreamcast ครับสำหรับ Play ทู เองก็เล่นได้ฮะแต่ต้องไปซื้อ ยู เอส บี Modem มาเสริมครับทำให้ไม่ค่อยมีใครเล่นออนไลน์ในเวอร์ชัน Play ทู สักเท่าไหร่มันวุ่นวายนะฮะต่อลำบากในภาค สอง นี้ได้ทำการแก้ระบบ ratio ครับที่ผู้เล่นเนี่ยไม่ค่อยชอบในภาคแรกให้ดีขึ้นเพราะว่าภาคแรกเนี่ยตัวละครเขาถูกกำหนด ratio มาแต่แรกครับได้ทำให้ตัวละครมีความแข็งแกร่งไม่เท่ากันครับแต่ในภาคสองนี้นะฮะผู้เล่นจะเลือกได้เองเลยครับว่าจะเทความแรงไปให้ตัวละครไหนก็ได้นะฮะซึ่งทำให้การเลือกตัวละครโปรดที่ถนัดที่สุดเนี่ยเป็นตัวแรงที่สุดในทีมครับไม่เสียอารมณ์เหมือนภาคแรกนะจำกันได้ไหมตอนนั้นมันเสียอารมณ์เหมือนกันนะนะครับผมที่ตัวโปรดของเราเนี่ยจะอ่อนแอเพราะว่าเป็นตัวละคร ratio ต่ำอะไรประมาณนั้นนะครับผมใครที่เคยเล่นเกมนี้ใครที่มีความทรงจำกับเกมนี้คิดว่าภาคไหนสนุกประทับใจอะไรตัวละครไหนหรือท่าไม้ตายไหนหรือมีความทรงจำอะไรก็ได้แชร์ไว้ให้ฟังหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะเข้ามาอ่านทุกเม้นต์อยู่แล้วนะจ๊ะวันนี้ขอบคุณที่ดูนะฮะข่าวแงะๆไปก่อนสวัสดีครับ